สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วในช่อง Ning England นะคะ วันนี้นะคะที่อังกฤษอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ วันนี้อุณหภูมิ-3นะคะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บเห็ดหูหนูนะคะ ไปเข้าป่ากันนะคะ เดี๋ยวชวนแฟนไปเก็บเห็ดหูหนูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ป่าจะมีเห็ดหูหนูออกหรือยังนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเจอเห็ดแล้วนะคะนี่ เห็ดหูหนูหูช้างนะคะพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะดูตรงนั้นนะคะ โอ้ยขึ้นไปสูงมากจะเก็บยังไงเนาะเนี่ยโอ้ยมันอยู่สูงมากเลยนะคะ เดี๋ยว
Many, aren't there?
ว้าวโน่นนะสูงโน่นโน่นต้องให้แฟนช่วยเก็บแล้วล่ะโอ้ว้าวนู่นนู่นนู่นดู ดูปาด
Oh, on your way, darling. I'm going to go pick some now.
ว้าว แฟนช่วยเก็บนะคะ ปีนเท้า ปีนปีน <laughs> นี่นะคะนี่ นี่เราได้แป๊บเดียวนะคะ ต้นเดียวเดี๋ยวบักหลายแล้วข้าวเดียว ไปหาต้นอื่นต่อเนาะจะเจออีกอันนี้มันก็มีสูงๆนะคะ เอาไม่ถึงเนาะมันสูงมากเลยค่ะ แต่ว่ามันยังไม่โตเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวหนูซูมให้ดู โอ้เนี่ยค่ะน้อยๆเล็กๆน้อยๆ Found some, darling. อันนี้ค่ะ นี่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  darling it's down here นี่ค่ะ
Well, spotted.
เออแต่ว่าตำแหน่งก็ต้องดูดีๆด้วย Careful, darling.
I'm getting some grip on the.
นี่ค่ะกำลังเกิดเลยอยู่ตรงนี้เลยนะคะเนี่ย มันยังดอกไม่ใหญ่นะคะ บางอันคือกำลังจะออกเนาะถ้าหนาวกว่านี้คงจะออกเยอะกว่านี้ระวังเด้อเถาเอ้ยฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานนะคะ ก็เลยจะลื่นๆหน่อยต้องระวังลื่นเนาะนี่เขากำลังออกก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะนี่แต่เราก็เริ่มได้เยอะแล้วโอ้ยพญายเนี่ยคนแก้วทับเฮ็ดข่อยเอ๊ไปหาต่อค่ะ ไปดูต้นอื่นต่อนะคะ นี่ค่ะ เป็นป่าที่เรามาเก็บนะคะ ตอนนี้เรามาเจอแล้วป้าพี่น้องอันนี้บักหลายได้เนี่ยหุ่นนะหุ่นนะป้าระวังเด้อเถ่าหุ่นนะโอ้ว้าว Darling, show me. โอ้
This one here might be a bit jelly-esque.
Oh, it's okay because a lot of water. เป็น jelly jelly นะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะ
Jelly.
<laughs> โอเค
Jelly, jelly.
นั่นนั่นดูสิ หูช้างนะคะ หูช้างเพื่อนต้นนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยปาดไปไปไปเก็บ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  หูช้างข้างล่างเด้อน่ะ หูช้าง แฟนเป็นคนเก็บให้นะคะ ระวังนะเถา เนี่ย มันอยู่ฝั่งนั้นมันก็จะเก็บยากนะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็ดหูหนูมาประมาณหนึ่งนะคะ หนิงก็จะเอาไปตากแห้งไว้นะคะ แล้วก็เวลาอยากจะทานค่อยเอามาทำกินเนาะ มาแช่น้ำแล้วก็ทำเมนูต่างๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย